เตือนภัย FCA ขึ้นบัญชีดำโบรกเกอร์ที่ไม่ได้รับใบอนุญาต ประจำวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พศ 2566 1. Bestway Trading 2. Onyx Trader 3. Trader Invest Pro 4. Golden Fund FX 5. Max Capital 6. Algorithm Dex 7. West Will 8. Asset Finance Investment 9. RXK Capital 10. Access Crypto Investment 11. Import Capital 12. Perfect Invest 13. Crypto X Coin Trade 14. Crypto Profit 15. Bank Forex Signals 16. Access FXT 17. Eagle FX Pro โบรกเกอร์หรือบริษัทเหล่านี้ไม่ได้รับอนุญาตให้ให้บริการทางการเงิน ดังนั้นหากคุณถูกโกง คุณจะไม่ได้รับความคุ้มครองใดๆ อย่าลืมโหลดแอปพลิเคชัน WikiFX เพื่อตรวจสอบความน่าเชื่อถือโบรกเกอร์ได้แล้ววันนี้ โหลดฟรี